สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวตีพามากิน หอยนางรมยักษ์พี่น้อง มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆตัวนี้ กาบบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อหลายแฮงพี่น้อง ตัวใดกาบมันใหญ่มันบ่ค่อยเนื้อมันบ่ค่อยหลายมาพี่น้อง หอยนางรม โอ้ยมันตัวใหญ่ใส่คำละโตบ่ได้ดอก อืมพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกัน หอยนางรมตัวละแปดสิบบาทอยู่ตลาด หวาน เนื้อหวานจ่วยๆเลย แซ่บแซ่บแซ่บ อืมหวานหวาน หวานแฮง อืม อืมพี่น้อง อืมหวาน สมกับราคามันอยู่ เอิ่ม เด้อพี่น้อง เปลือกมันสิบาดปากวะเนี่ย แซ่บสุดยอด อืมหวานแฮง ซื้อมาเก้าโตพี่น้อง ตลาดนินจา ผู้ใดอยากคือสาวเตกอะนินจาเลยพี่น้อง อืม คำใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่เลยพี่น้องมันเป็นตัวหน่อยๆเลยเนี่ย กินจังได้ละบัด โอ้ย ขวนมันอันนี้แห้ง เจอใส่มือเจ้าของใช่ละ มามาพี่น้อง โอ้ มันมาหันหลุดเลย อืม ตัวใหญ่ เขาบ่สุด เปื่อนไงบ้างเนาะพี่น้องหวานเนาะ อืมใส่คำหนึ่งเลยตัวนี้ อืม อืม เนี่ยซะ กินเลือดเถอะก็ขออภัยด้วยพี่น้อง กินเลอะเทอะมุ่งมั่งกับขอโทษขออภัย เปื่อนพี่น้อง กินกระถินกินกระถินเข้าไปแห้งหวานแห้ง ตัวใหญ่เนาะ อืมพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปาดก่อนเด้อบ่ได้คันคำใหญ่แล้วมันเหี่ยแม่พี่น้องเหี่ยใส่ข้างเหี่ยใส่หยังแสบ ผู้ใดกินตัวใหญ่ได้ก็แสดงว่าปากกว้างหลายเติบอันนี้มันกินบ่ได้พี่น้อง ตัวหนึ่งหน่องสองคำเนี่ย อืม โอ้ย แซ่บแต่ว่ากินยาก อืมมาเด้อพี่น้อง กินยากกว่าแบบตัวหน่อยตัวหน่อยเขายังได้สดกินเลยอันนี้มันตัวใหญ่ หวานแห้งแต่ว่ากินลำบาก <coughs> โอ้ยสำหรับสดน้ำหอย อือ เลยคำหนึ่งพี่น้อง กระถินเข้าไป อืม โอ้หวานจ่วยๆกินเบิดนี้ก็สิโพดเด้อพี่น้องเก่าตัว แล้วตีกินบ่เบิดดอก กินเบิดอยู่แต่ว่าบ่กล้ากินหลาย มันสิโพดไป อืม หวาน มันคือลองกินแบบ แบบใส่บักนาวพี่น้อง จะเป็นแบบไหน กินแบบใส่มะนาวบ้าง อืม บ่แซ่บแบบ แบบใส่น้ำจิ้มเวิร์กกว่า อืม สุดยอดพี่น้อง คลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวสาวตีซื้อมากินไหมบ่กล้ากินหลายพี่น้อง หน่วยใหญ่แฮง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะอย่าลืมติดตามสาวตีในคลิปหน้าเนาะค่ะฝากขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามและขอบพระคุณคนที่เข้ามารับชมน้ำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ